สวัสดีครับพบกับช่อง Thai English Vocab วันนี้อยู่กันที่คำศัพท์ที่ออกสอบบ่อย ใช้บ่อย อยู่กันที่ episode ที่ 22 ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับ พร้อมแล้วเราไปเริ่มกันเลย ตอนบ่าย afternoon ตอนบ่าย afternoon หลังจาก after หลังจาก after กลัว หรือระแวง afraid กลัว หรือระแวง afraid สามารถหาได้ afford สามารถหาได้ afford กระทบ affect กระทบ affect การงาน affair การงาน affair แนะนำ advice แนะนำ advice คำแนะนำ advice คำแนะนำ advice โฆษณา advertisement โฆษณา advertisement การผจญภัย adventure การผจญภัย adventure ประโยชน์ advantage ประโยชน์ advantage ขั้นสูง advanced ขั้นสูง advanced ผู้ใหญ่ adult ผู้ใหญ่ adult ยอมรับ admit ยอมรับ admit นับถือ admire นับถือ admire จบแล้วนะครับสำหรับช่อง Thai English Vocab ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับ แล้วเจอกันคลิปถัดไป สวัสดีครับ